ไม่ใช่เชียร์กันแต่เนี่ย
สุดยอด
สุดยอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้นะครับวัดมีแต่เรื่องดีๆมีแต่สิ่งดีๆที่จะช่วยประชาชนนี่เป็นอีกหนึ่งอาจารย์ใหญ่นะครับ ท่านเกษียณแล้ว ท่านทำเป็นจิตอาสาช่วยพระช่วยลูกศิษย์พระหรือคนทั่วไป ท่านครับจิตสำนึกตรงนี้ของคนไทยณวันนี้น้อยแต่ท่านยังดำรงไว้ช่วยบอกความรู้สึกในใจครับ
อ๋อครับ ก็คือเป็นความตั้งใจอยู่ตั้งแต่ทำงานแล้วครับว่า ถ้าเกษียณเนี่ยจะมาทำอะไรดีๆให้ให้วัด เพราะว่ามีความผูกพันกับวัด เพราะผมเป็นผู้อำนวยการที่นี่มา
โอ้ครับ
วัดเออโรงเรียนเออ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลประทานมาทั้งหมด เจ็ดปีฮะแล้วก็พอเกษียณปี
อืมครับ อ๋อ
เอ่อห้าสอง
ครับ
จากนั้นก็มาเปิดคลินิกนะฮะเป็นคลินิกจิตอาสาซึ่งเจ้าอาวาส
อืม
เอ่อท่าน พระธรรมวิมลเนี่ยเป็นคน หาที่นะหาสถานที่เปิดคลินิกให้
โอ้ครับ
ก็รักษาพระนะครับ ในวัดเนี้ยซึ่งมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
รูปนะฮะ ก็ แล้วก็ทำบัตรสามสิบบาท
โอ้ครับ
นะครับ
เก็บเก็บตังค์ไหมเก็บตังค์
ไม่คือถ้า
ไม่นะ
ธรรมดานี่ฟรีหมดฮะรักษาฟรีหมดและถ้าหากพระไป
อ๋อครับ
<coughs> ใช้บริการและเกิดมีส่วนต่างที่
อ๋อ
เบิกจ่ายไม่ได้ก็มีเงินที่บริจาคผมก็ไป
อ๋อ
<laughs> จ่ายทดจ่ายตาม
ตามใจให้
เนาะ
จ่ายทดแทนให้นะครับครับส่วนใครที่ต้องไปตรวจ
อ่า
ไปตรวจเชิงลึกไปตรวจเอ่อ <coughs> investigate ที่โรงพยาบาลนะหรือจะไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเนี่ย
อืม
<coughs> ผมก็ส่งไปให้น้องๆที่โรงพยาบาลชลประทานเพราะว่ามีบัตรสามสิบบาทอยู่แล้วทุกทุกท่านนะครับ
อืม เนาะ
แล้วก็ทางวัดก็สนับสนุน ตอนที่เป็นผู้อำนวยการท่านพระธรรมวิมลเนี่ยสนับสนุนเงินสี่ล้านบาทนะ
โอ้
ให้สร้างห้องสำหรับตึกอาคารสงฆ์ ตอนนี้ก็เป็นอยู่ที่อาคารปัญญา
อืม โอ้
อืม
เทศาภิบาล
โอ้โอ้
ครับ
นะมีหกห้อง เราใช้เป็นไอ้ซี
อืม
ไอ ตอนนี้ของพระวัดชลประทาน
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
ครับครับ
นะเราก็ไม่รบกวนที่วัดถ้าป่วย
ถ้าเกิดว่ามีใครต้องแยกกักตัว
ครับครับ
ถ้าต้องมีการกักตัวพระเนี่ยเอาไปแอดมิดที่นู่นเลย
ไว้ที่
เต็มที่กับพี่น้องประชาชนยามทุกข์ยาก
เทศบาล
เทศบาล
เทศ
นคร
นครปาก
นครปากเกร็ด
ปากเกร็ด นี่ครับอันนี้ก็นายกเทศมนตรีเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับต้องถือว่า พื้นที่ท่าน หัวเรี่ยวหัวแรงเลยแหละ
ครับ
ในการที่ดูแลคนในปกครองที่เลือกท่านไป
ฮะครับ ครับ ครับ
ท่าน โดยเฉพาะเอาเน้นมาที่โควิดเลยนะ
ครับ
วันนี้ท่านหัวใจที่ท่านทำกับประชาชนเรื่องโควิดคืออะไรครับนายก
ครับสิ่งนั้นเอ่อเรื่องปัญหาในคนพื้นที่ของเทศบาลนครปากเกร็ดที่มีประชากรค่อนข้างจะหนาแน่น เอ่อประชากรในในสำเนาทะเบียนราษฎร์ประมาณหนึ่งเกือบสองแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นไม่รวมประชากรแฝงอีกอีกเป็นแสนแล้วก็ที่มาทำมาหากินทำโรงงานมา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 พักอาศัยเนี่ยอีกอีกหลายแสนคนนะครับ เอ่อปัญหาตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องปัญหาเรื่องโควิด
อืม
ปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยเทศบาลพยายามจะทุ่มเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะก่อนที่จะเอ่อผมจะหมดวาระไปตอนนั้นนะ
อืม ครับ
ผมได้ทุ่มเงินเอ่อช่วยเอ่อช่วยเอ่อตั้งงบประมาณเอ่อซื้อวัคซีน สองร้อย
อืม
สองร้อยกว่าล้าน สองร้อยสามสิบกว่าล้านเพื่อช่วยรัฐบาลแบ่งเบาภาระที่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเอ่อโควิดมาต้นต้นปีที่แล้วนะครับเราก็ได้เตรียมงบประมาณไว้เพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนประมาณ
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าคนในในถึงนี้นะครับก็พยายามจะตั้ง หลังจากมาระยะนี้นะครับแล้วก็ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับเข้ามารับตำแหน่งใหม่เนี่ยนะครับผู้บริหารในเทศบาลเองทั้งหัวหน้าส่วนราชการปลัดรองปลัดผู้อำนวยการหลายๆส่วนราชการของเทศบาลนะครับก็พยายามจะทุ่มดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเพราะเราเป็นตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ที่แดงเข้ม
อืม
นะครับก็ได้เล็งทุกเห็นตั้งเรื่องงบประมาณตั้งแต่สนับสนุนเรื่องดูแลพี่น้องประชาชนที่จะสามารถที่ตามอำนาจหน้าที่ที่จะช่วย
อืม
เหลือได้รวมทั้ง พระภิกษุสงฆ์ทุกทุกวัดในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดรวมถึงวัด ชลประทานรังสฤษฎิ์วัดหลวงพ่อวัดพระอารามหลวงวันนี้ได้
อืม
ทำคงเป็นโครงการที่ที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อ
ครับ อืม
พระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่โดยเฉพาะใน วัดชลประทานรังสฤษฎิ์แล้วก็ในวัดทุกวัดในในพื้นที่ของของเขตเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับผมเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็เชิงรุก
อืม
นะครับใช้ตรวจครั้งแรกก็ตรวจ เอ ที เค นะครับแล้วก็มาตรวจถ้ามีพบเชื้อขึ้นก็อาจจะมาสวอปอีกทีแล้วก็เอ็กซเรย์แล้วก็ให้อยู่ขยาแล้วกลับบ้านนะครับเป็นโครงการที่ดีครับเราเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนช่วยทั้งพระภิกษุสงฆ์ที่จำอยู่ในวัดในพื้นที่นครปากเกร็ดครับ
ได้ ก็ ท่านท่านท่านรองบอกว่าวันนี้โมเดลที่ดีนะ
ครับ
คือวัด กลับมาช่วยประชาชนเพราะประชาชนช่วยสร้างวัดมา
ใช่ ครับ
ลองพูดตรงนี้นะว่า ต่อไปเนี่ยสปสชเราจะหนุนหนุนเรื่องวัด
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ให้มันดีกว่านี้นะครับช่วยกัน
ก็เริ่มต้นจาก ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าอาวาสโทรคุยกับท่านเลขาเจเด็จธรรมธนาลีว่า
ครับ อ่า
เวลาคนมาตรวจที่วัดเกิดเจอบวก
ครับ
หรือพระเณรเกิดเจอบวกไม่รู้จะทำยังไงต่อ หรือชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ย ถ้าตรวจโควิดแล้วเป็นบวกจะทำยังไง ผมก็กับอาจารย์อุทัยก็ได้เข้ามาคุยกัน
อืม
ท่านเลขาจะเด็ดมอบหมายว่าให้ มาดูที่ว่าโมเดลที่จะทำในวัดทำยังไง ก็มาถึงคุยกับอาจารย์อุทัยคุยกับทางท้องถิ่นว่า ถ้างั้นเดี๋ยวผมมอบทีมเข้ามาวางแผน
อืม
หรือเราตรวจให้เร็ว ตรวจก่อนว่าใช้ rapid test นะที่เรียกว่า antigen test kit เนี่ยเพื่อตรวจว่าถ้าเป็นบวก เราก็จะเหมือนที่ท่านนายกบอกก็จะ swab แล้วตรวจ ซ้ำต่อ แล้วเราก็ให้มีวันนี้เตรียมมีให้ฟ้าทลายโจรให้ยาฟาวิพิลาเวีย รวมถึงแนะนำแล้วก็มีถุงจำเป็น ไปอยู่ที่บ้านก่อนเรียกว่า home isolation แต่ถ้าจำเป็นเหมือนที่อาจารย์อุทัยบอกว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้ เหมือนที่ท่านนายกจัดให้ก็เรียกเป็น community isolation คือมาอยู่กักตัวเป็นกลุ่ม
อืม
ซึ่งที่โมเดลที่ที่บอกก็คือว่าถ้าต่อไปวัด ที่มีสถานที่พร้อมมีห้องห้องน้ำพร้อมมีที่พักได้
อืม
มีโรงครัวที่จะเลี้ยงอาหารได้ทางสปสชก็ยินดีสนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ อ่า
ที่จะเป็นค่าอาหารค่าดูแล แล้วก็จัดเป็นขึ้นมาในวัดได้โมเดลแบบนี้เนี่ย ถ้าที่ไหนเป็นชุมชนแออัดหรือต้องการก็ทำได้ทั่วประเทศ
อืม
และโดยเฉพาะถ้านนท์เป็นแออัดแล้วถ้ามีวัดใหญ่ๆเนี่ยถ้าท่านนายกเตรียมพร้อมที่ไหนเดี๋ยวทางสปสชก็จะมีทีม เข้ามาช่วยดูทีมอาจารย์อุทัยเป็นเป็นหน่วยบริการ ที่จะมารับดูแลผู้ป่วยทีมท้องถิ่นจัดการเรื่องอาคารสถานที่ทีมทางวัดอำนวยความสะดวก เรื่องที่อาหารการกินอะไรทั้งหลายก็จะ ทำให้เกิดโมเดลแบบนี้ได้แล้วคน
อ่า
อยู่กับวัดวัดอยู่กับคนเนี่ยผมว่ามันเป็นความสุขจิตใจก็ดีด้วยแล้วถ้ามาเจอท่านนายกท่านพี่อุทัยที่ ดูแลอย่างนี้ผมคิดว่าต่อไประบบนี้จะเดินได้แล้วก็จะสมบูรณ์
อืม
ครับผม
นี่ผมผมมองนี้ถูกต้องไหมครับว่าการที่เราทำแบบนี้ก็เหมือนการแยกน้ำออกจากปลา
ครับ
ทำให้เราเห็นปลาทุกตัวว่าตัวไหนเป็นยังไงยังไงถ้าน้ำมันคลุมอยู่นะถ้าไม่มีการตรวจเชิงรุกนะ
ใช่ ฮะ ใช่ครับ
ก็จะไม่รู้
เพราะท่านนายกบอกว่าไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ข้างในเท่าไหร่ที่มันไม่ได้ตรวจเราค่อยๆทยอยเก็บไป
อ่า อ่า
แล้วก็สิบสี่วันเขามาพักอยู่ในวัดเขาก็จะกลายเป็นคนที่จะดูแลคนอื่นต่อได้
ครับ
และต่อไปเราก็ยังเราก็ต้องการจิตอาสาเหมือนที่อาจารย์อุทัยบอกนะครับว่าใครเป็นจิตอาสามาช่วยกันกลายเป็นชุมชน
อืม
ช่วยกันเอื้ออาทรดูแลกันอย่างเงี้ยท่านนายกก็จะเบาต่อไปก็มีอะไรก็ช่วยกันได้หมดครับทางสปสชก็ยินดีมาสนับสนุนทุกๆด้านครับผมครับ
อ่า อ่า
ไม่ใช่เชียร์กันแต่เนี่ย
สุดยอด
สุดยอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ